สวัสดีครับ Toy for Boy Unbox นะฮะ อี พี สอง วันนี้เนี่ยเรามีอีกตัวเจ๋งตัวเด็ดกับรุ่น Oppo Find เอ็กซ์ ทู Pro ห้า จี นะฮะ Automobili Lamborghini Edition นะครับผม เป็นงาน collab ระหว่างแบรนด์มือถือชื่อดังนะฮะ Oppo และแบรนด์ซุปเปอร์คาร์สัญชาติอิตาลีที่แบบสุดยอดมาก ๆ อย่าง Lamborghini นะฮะ อยากบอกว่าความพิเศษของมันเนี่ยแน่นอนเป็นแง่ของการดีไซน์ แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมต่างๆ ที่มาเป็นรูปลักษณ์ของ Lamborghini อย่างชัดเจนนะฮะ เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันดูดีกว่าว่ามันมีอะไรเจ๋งๆ มีความสวยงามยังไงบ้างครับ ไปดูกันเลยครับผม
Toys for Boys.
เริ่มตั้งแต่ภายนอกเลยนะ ต้องบอกว่ามันมีdetail มีจิตวิญญาณความเป็น Lamborghini ตั้งแต่ตัว Box Jacket เลยนะฮะ จะเห็นได้ว่าลวดลายหกเหลี่ยมเนี่ยนะฮะอ่ามันจะมีแสงสะท้อนเป็นไฟรูปตัว Y ซึ่งจะเป็นรูปลักษณ์เดียวกับไฟหน้าไฟท้ายของ Lamborghini นะฮะ ซึ่งแรงบันดาลใจของรุ่นนี้เนี่ยมันมาจากตัว Lamborghini Aventador เอส วี เจ Roadster นะฮะ ตัวโลโก้ก็จะสะท้อนแสงสีทองนะครับผม เปิด Box Jacket ออกมานะฮะ ตัวกล่องดีไซน์ของมันเนี่ยจะไม่ใช่การเปิดฝาธรรมดานะ มันจะเป็นแบบ scissor design นะฮะ เหมือนประตูของตัว Aventador นะฮะ เปิดมาจะเจอกับตัวเครื่องครับผม เมื่อเปิดถาดเครื่องออกมานะครับ ตรงนี้นะฮะจะเจอกับกล่อง กล่องนี้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะครับ อย่างแรกเลยขาดไม่ได้นะฮะ เข็มจิ้มถาดซิมนะครับ แล้วก็นี่การ์ดนี้เป็นเหมือนบัตร วี ไอ พี อะไรสักอย่างนะ เดี๋ยวเราดูนิดนึง อ๋อ เป็น Oppo International Warranty Service นะฮะ คือซื้อเครื่องนี้เนี่ยไปที่ไหนก็ตาม สามารถเข้าช็อป Oppo เข้าศูนย์บริการได้ทั่วโลกนะครับผม มาดูข้างในอันนี้พิเศษมากนะฮะ อย่างแรกเป็นเคสปั๊มลาย Lamborghini นะครับ เป็นเคส Microfiber Leather นะครับ ซึ่งเป็นหนังสังเคราะห์นะฮะ แล้วก็งานเนี่ยเป็นงาน handmade นะฮะ มีลายตะเข็บลายปั๊ม มี texture ของคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวเครื่องได้เป็นอย่างดีเลยฮะ ในกล่องนะครับจะให้อะแดปเตอร์นะฮะ ชาร์จไฟมา ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้ Lamborghini ตัวนี้จะเป็นระบบชาร์จ SuperVOOC สองจุดศูนย์ นะฮะ ชาร์จแบตเร็วนะฮะ เพียง สามสิบแปด นาทีก็คือชาร์จเต็ม ต่อด้วยสายชาร์จครับ สีทอง Mocha Gold ตัวนี้เป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C นะฮะ ซึ่งใช้ร่วมกับเจ้าอะแดปเตอร์ SuperVOOC สองจุดศูนย์ เนี่ยก็จะทำให้ชาร์จได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปครับ เนื่องจากเป็น Lamborghini Edition เรามีอะแดปเตอร์ชาร์จไฟในรถมาให้นะฮะ ตัวนี้เป็น SuperVOOC เหมือนกัน ชาร์จเร็วเหมือนกันนะฮะ detail ของมันจะมีโลโก้ Lamborghini นะครับ แล้วก็ texture ของมันก็จะเป็น Carbon Fiber เรียกได้ว่าแฟนๆ Lambo เนี่ยได้ไปคงถูกใจ สุดท้ายครับ จัดใหญ่จัดเต็มครับสำหรับหูฟังไร้สายนะฮะ มาในกล่อง Lamborghini เหมือนกันนะครับ ตัวก้านหูฟังก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์เหมือนกันนะฮะ สวยงาม ประมาณนี้ครับ อุปกรณ์ในกล่องที่ให้มาของ Oppo Find เอ็กซ์ ทู Lamborghini Edition นะครับ เดี๋ยวเราไปดูสเปคคร่าวๆ แล้วก็ดูตัวเครื่องถึงความสวยงามของมันว่ามันมีdetail อะไรเพิ่มมาบ้างครับสำหรับรุ่นพิเศษรุ่นนี้นะฮะ
Toys for Boy.
ที่อยากจะให้ดูเน้นๆจริงๆนะ ก็คือส่วนของฝาหลังตัวเครื่องนะครับ ซึ่งเป็นแบบ ทรี ดี Ridge Body นะฮะ ถ้าเจาะเข้ามาจริงๆ จะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่กระจกเรียบๆนะ มันเป็น texture หกเหลี่ยมนะฮะ ซึ่งเป็น detail หลักของเจ้ารถ Sport Lamborghini คันนี้นะครับ ถือเป็น smartphone รุ่นแรกที่ใช้ระบบ Heat Absorbing Glass Process เป็นกระจกเคลือบ ภายในเนี่ยจะเป็นชั้นของ layer คาร์บอนไฟเบอร์นะฮะสี่ชั้นด้วยกัน แล้วก็เคลือบทับด้วยกระจก ในส่วนของโลโก้ Lamborghini นะฮะ ถ้าดูดีๆ มันไม่ได้เป็นโลโก้มาแปะไว้ข้างนอกนะ มันถูกฝังอยู่ภายใน layer สวยงามมากนะฮะ แล้วก็ในส่วนของโมดูลกล้องตัวนี้เนี่ยจะพิเศษขึ้นเป็นกรอบแบบหกเหลี่ยมนะฮะ ซึ่งก็ถือเป็นเอกลักษณ์ของ Lamborghini เหมือนกันนะฮะ แล้วก็มีการตัดขอบนะฮะ ด้วยสีดูดีๆนะฮะ สี Mocha Gold นะครับ ซึ่งเป็นสีของ เอส วี เจ Roadster นะฮะ อย่างที่บอกไปนะฮะ
Toys for Boy.
มาดูกันที่สเปคคร่าวๆนะฮะ base ของมันเนี่ยพื้นฐานคือสเปคเดียวกับตัว Find เอ็กซ์ ทู Pro เลยนะฮะ ด้วยหน้าจอนะฮะ เป็น Super AMOLED ขนาด เจ็ด นิ้วรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น นะครับ ดูหนังดูอะไรเนี่ย ภาพคมชัดมีมิติ แล้วก็มี refresh rate นะฮะ สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ฮะ เล่นเกมเปิดงานกราฟิกต่างๆ เคลื่อนไหวเนี่ยลื่นไหลแน่นอนนะฮะ แล้วก็ในส่วนของความละเอียดหน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบแปดคูณหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พิกเซลนะฮะ ในเรื่องระบบเสียงเนี่ยก็รองรับระบบเสียง Dolby Vision ชิปเซตของมันเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันคือตัวท็อปสุดของ Oppo ก็คือมาพร้อมกับชิป Snapdragon แปดหกห้า นะฮะ แรงจัดจริงๆ มาพร้อมแรม สิบสอง กิกะไบต์ นะฮะ หน่วยความจำภายในเนี่ยจะให้มาที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ นะครับ แล้วก็ในด้านการเชื่อมต่อเนี่ยก็รองรับ ห้าจี นะครับ ชื่อรุ่นบอกอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็นอกจากนี้นะฮะ ก็มีเซ็นเซอร์สแกนใบหน้านะครับสำหรับปลดล็อกหน้าจอ แล้วก็ตัวสแกนลายนิ้วมือเนี่ยก็ฝังอยู่ในหน้าจอเหมือนกันนะฮะ มาดูกันอีกไฮไลท์หนึ่งครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีกล้อง สาม ตัวด้วยกันฮะ โดยกล้องหลักตัวแรกเนี่ยจะมีความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์ของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกแปดเก้า ขนาดเซ็นเซอร์เนี่ยใหญ่ที่ประมาณ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดสี่ นิ้วนะฮะ มีค่ารูรับแสงกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด แล้วก็มีระบบกันสั่น โอ ไอ เอส มาให้กันสั่นที่ตัวเลนส์เลยนะฮะ แล้วก็กล้องตัวที่สองเนี่ยจะเป็น Ultra Wide Angle นะฮะ เป็นกล้องมุมกว้างพิเศษนะฮะ ความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซลเหมือนกัน ใช้เซ็นเซอร์จาก Sony เหมือนกันฮะ ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าแปดหก นะฮะ กล้อง Ultra Wide เนี่ยจะค่า f อยู่ที่ สองจุดสอง นะครับ แล้วก็พิเศษสุดนะฮะ กล้องตัวที่สามเนี่ยจะเป็นกล้อง Periscope เหมือนกัน ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล ซึ่ง Periscope เนี่ยมันจะทำการซูมแบบ Optical ได้ไกลถึง ห้า เท่านะฮะ แล้วก็ซูมแบบไฮบริดได้ถึง สิบ เท่า และดิจิตอลซูมได้ไกลถึง หกสิบ เท่านะครับ ตัวนี้ก็มีการสั่นมาให้เพื่อรองรับการซูมไกลๆ เวลามือสั่นเนี่ยเจ้าตัว โอ ไอ เอส ที่การสั่นเนี่ยก็ได้ช่วยให้ภาพนิ่งขึ้นและคมชัดขึ้นนะครับ ตัวนี้มากับ Android สิบจุดหนึ่ง นะฮะ แต่มาครอบทับด้วย Color โอ เอส ของทาง Oppo เองนะฮะ เป็น Color โอ เอส เจ็ดจุดหนึ่ง และพิเศษไปกว่านั้นคือมาพร้อมกับ Supercar Theme นะฮะ ราคาเปิดตัวเริ่มต้นที่จีนเนี่ย มันเปิดตัวมาที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวนนะครับ หรือตกอยู่ประมาณ ห้าหมื่นแปดพันแปดร้อย กว่าบาทไทยนะ เรียกได้ว่าถือเครื่องนี้ไปเนี่ยสะท้อนความเป็นตัวตนของสาวก Lamborghini แน่นอน แล้วก็ประสิทธิภาพเนี่ยแรงถึงใจนะฮะ
Toys for Boys.
จบไปนะฮะสำหรับการแกะกล่องและ preview สเปคคร่าวๆของเจ้า Oppo Find เอ็กซ์ ทู ห้า จี Automobili Lamborghini Edition เครื่องนี้นะฮะ ทั้งงานดีไซน์งานประกอบนะฮะ ซึ่งเป็นงานคราฟต์จริงๆนะครับ รวมถึงอุปกรณ์เสริมต่างๆ ที่สะท้อนความเป็นตัวตนของ Lamborghini ออกมาได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้เนี่ยสเปคของเจ้า Oppo Find เอ็กซ์ ทู Pro เนี่ยมันคือตัวท็อปสุดของ Oppo แล้วแหละ เรื่องประสิทธิภาพนี้หายห่วงนะฮะ ตอบโจทย์ดีจริงๆแน่นอนสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะ และอยากได้อยากมีเนี่ยอาจจะต้องแสดงความเสียใจนิดนึง เพราะน่าจะไม่เข้าไทย เดี๋ยวต้องรอลุ้นอีกทีว่าทาง Oppo ไทยจะนำเข้ามาหรือเปล่านะครับ ก็ได้แต่หวังว่าชาวไทยอาจจะมีโอกาสได้เป็นเจ้าของบ้างนะ ก็ต้องรอลุ้นกันครับสำหรับเทปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรที่เราจะมา unbox ให้ดูอีกนะ ต้องรอติดตามครับสำหรับ Toy for Boy Unbox สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ เราพบกันใหม่ตอนหน้า บ๊ายบาย
Toys for Boys.